อันนี้คือแปลง เอ เจ็ด นะคะ แปลง เอ เจ็ด ของเรานะคะ ที่วังกระโจมนะคะ นครนายกนะคะ ที่ลูกค้าได้ซื้อกับเราไปแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วนะคะ อ่า ได้ถมดินนะคะ นี่นะคะ ถมที่นะคะ นะคะ ประมาณหนึ่งเมตรนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลง เอ เจ็ด นะคะ ลูกค้าได้ถมที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อที่นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางวาค่ะ นี่ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลง เอ เจ็ด นะคะ ที่ลูกค้าซื้อกับเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่ดินแบ่งขายเฟสหนึ่งนะคะ เฟสสองใกล้จะเปิดเร็วๆนี้นะคะ อ่า ลูกค้าได้ นี่นะคะ ปลูกต้นไม้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลง เอ เจ็ด นะคะ อ่า ปลูกต้นไม้ซะน่ารักเลย ด้านท้ายนะคะ ก็มีลำรางด้วยนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาปลูกต้นไม้แล้วก็มีทางลงไปในลำรางด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะนี่นะคะ บรรยากาศของแปลง เอ เจ็ด ค่ะ มีให้ชมบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ